รวมกันแดดที่ใช้มาตลอดทั้งปีที่ใช้มาเมื่อต้นปีจะเป็นตัวนี้ โฟร์ ยู ทู เป็นทั้งกันแดดเป็นทั้ง tone up รู้สึกไม่ชอบเนื้อเพราะว่ามันเหลวเกินไม่ซ้ำนะคะ กันแดดที่ใช้เยอะที่สุดของปีนี้ Biore ชอบเนื้อเขามากเนื้อจะเป็นเนื้อแบบนี้ จะเป็นเนื้อแบบเจลเจลเบาๆบางๆ และไม่อุดตันผิว เวลาใช้ก่อนแต่งหน้า รู้สึกว่าแต่งหน้าติดดี ถามว่าซ้ำไหมซ้ำซ้ำแน่ๆ ตัวนี้เป็นกันแดดสเปรย์ของ YOU ไม่ซ้ำเพราะว่าอันนี้มันเหมาะกับการเติมระหว่างวัน ไม่ค่อยชอบเติมกันแดดระหว่างวัน เป็นเนื้อเจลเหมือนกันเป็นของแบรนด์ S นะ เนื้อบางเบาไม่อุดตัน เป็นเนื้อเจล ไม่ได้รู้สึกไม่ดีกับน้อง แต่ว่าเราชอบลองไปเรื่อยๆ ค่อนข้างหลอดเล็ก รู้สึกมันหมดเร็วอ่ะ อันนี้เป็นของโฮนของพี่หนุ่มกรรชัย มีความ อืม เดี๋ยวขออีกทีนะ ที่ประทับใจคือเขาซึมง่าย แต่เขามีกลิ่นกันแดดอ่ะ ชอบทากันแดดที่ไม่มีกลิ่น แต่อันนี้มันเราจะรู้สึกได้ว่า อ๋อ อันนี้กลิ่นกันแดด อันนี้เป็นกันแดดของสมิธสกินแคร์หมอโอ อันนี้จะเป็นเนื้อมูส บางเบา ผิวแพ้ง่ายใช้ได้ เด็กใช้ได้ เนี่ย ซึม ตัวนี้ซ้ำอันนี้จะให้กลิ่นขนมอ่ะ กันแดดแคปซูล ซึมง่ายไม่วอกไม่ลอย จะมี finish ผิวแบบชุ่มๆได้ทั้งแสง ยู วี เอ ยู วี บี แล้วก็แสง blue light กาวิทจบไปถามว่าให้ซ้ำไหมยังไม่ซ้ำเพราะเราชอบลองไปเรื่อยๆ สุดท้ายคือตัวนี้ผลิตที่เกาหลีสูตรเกาหลีนำเข้ามาจากเกาหลีเลยกำลังเห่อกับการแต่งหน้าแบบ finish แบบวาวๆแบบเนี้ย วันนี้ก็ใช้ไบโบถามว่าให้ซ้ำไหม ก็ซ้ำแต่ว่าก็ถ้ามีตัวอื่นมาให้ลองก็อยากลองไปเรื่อยๆ